สวัสดีครับผมอาจารย์โต้งนะครับสอนตัดผมชายหนองคายนะครับผมเพจสอนตัดผมชายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในจังหวัดหนองคายนะครับผมมีนักเรียนมากที่สุดนะครับผม ชมเลยนะครับผมวันนี้ผมพานักเรียนมา บริการตัดผมฟรีรอบที่2แล้วนะครับผม รอบบ่าย เราไปเจอกันที่โรงเรียนหาดคำบอนนะครับผมหากใครที่กำลังติดตามเพจผมอยู่ก็จะเห็นนะครับว่า ช่วงบ่ายเราไปที่โรงเรียนหาดคำบอนมานะครับผม ช่วงเย็นนะครับผมมาเจอกันที่ตลาดแจ้งสว่างเช่นเคยนะครับ ชมบรรยากาศเลยนะครับผม นะครับ ออกหน่วย2รอบต่อวันนะครับผม นี่เลยครับอยู่ข้างๆบูธทูนะครับผม ทางเข้าตลาดแจ้งสว่างนะครับผม คอยบริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนที่มาจ่ายตลาดทุกๆวันนะครับผม อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจอยากจะเรียนตัดผมชายนะครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับผมอาจจะเป็นคอมเมนต์ใต้ ไลฟ์นี้หรือจะเป็นคอมเมนต์ ใต้โพสต์ทุกๆโพสต์ที่ผมโพสต์นะครับ หรือจะเป็นทัก inbox เข้ามาได้นะครับผม สวัสดีท่านที่เข้ามาชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่คือออกหน่วยรอบที่2ของเรานะครับผม เดี๋ยวมาดู นี่นะครับวิธีการซอยนะครับผม อันนี้จะเป็นการซอยช่อกลางก่อนนะครับผมไล่ไปเลยครับไล่ไปด้านหลังเลยโอเค ตัดผมฟรีนะครับตัดผมฟรีครับ สอนให้หมดนะครับใช้แบตเตอรี่ใช้กรรไกรนะครับใช้ด้ามมีดโกนใบมีดโกนนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ barber and salon นะครับผมสอนให้หมดนะครับ สอนตั้งแต่ทรงมาตรฐานจนถึงทรงแฟชั่นนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับผมจนเป็นช่างเปิดร้านได้เลยนะครับ สวัสดีคุณดูทั้ง3ท่านด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูช่างคนนี้บ้างครับ จะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ งานก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทรง skinhead นะครับผม เรียนที่นี่ได้ตัดหมดนะครับตั้งแต่ทรง แฟชั่นทรงแนววินเทจ ทรงมาตรฐานนะครับผมสอนให้หมดนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการขึ้นทรงนะครับขั้นตอนที่1เลยนะครับขั้นตอนเริ่มต้นเลยนะครับเอามือพับหูลูกค้าหน่อยแล้ว นั่นแหละ พับเบี่ยงซ้ายพับเบี่ยงขวา นั่นแหละ มันก็ละเอียด นั่นแหละ มันเดี๋ยวเรามาดูทรงนักเรียนกันครับ เห็นไหมครับ สวยเงาวับเลยนะครับผม สอนตัดให้สวยนะครับเราไม่ได้สอนตัดให้เป็นทรงอย่างเดียวนะครับผมเอาให้สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง ลองทรงสูงนักเรียนนะครับผม สุดท้ายนี้จะเป็น ลองทรงนะครับผม ลองทรงผู้ใหญ่นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผม การเรียนการสอนของเรานอกสถานที่นะครับผมช่วงเช้าผมก็จะสอนงานบริการนะครับผมช่วงเช้า แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับออกหน่วย2รอบต่อวันนะครับรอบแรกคือไปตามโรงเรียนนะครับผม รอบ2ก็คือมาที่ทางเข้าตลาดแจ้งสว่างนี้นะครับผม จะสังเกตได้ว่านักเรียนแต่ละคนนะครับสามารถจับอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์ได้หมดนะครับเป็นหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งมาได้อาทิตย์เดียวเองนะครับผม นี่ครับดูความคล่องแคล่วในการใช้อุปกรณ์นะครับผม ส่วนท่านไหนที่คล่องแล้วนะครับเราก็จะให้ครูอีกคนนึงนะครับ คอยเน้นรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดให้ได้นะครับผม เราไม่ได้สอนแค่ว่าให้ตัดเป็นทรงอย่างเดียวนะครับเอาให้สวยงามนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอาจารย์โต้งหนองคายบาร์เบอร์สวัสดีครับ